สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์เหมือนเดิมค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะอาร์เมอร์เอกำจัดเชื้อแบคทีเรีย 1 เดือนขายได้ 2,000 ขวดนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้จริงๆนะฮะฉีดพ่นครั้งหนึ่งเฉพาะ2ขวดที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครั้งหนึ่งอยู่ได้30 วันนะฮะเพราะฉะนั้นคุ้มเกินคุ้มคุ้มเกินราคาน้ำยานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะตัวหัวฉีดถ้าเป็นตัวใหญ่ที่เอาไปฉีดตามโรงงานตามบ้านตามวัดต่างๆหรือตามโรงเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยฉีดเพื่อฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อแบคทีเรียมาเกาะเนี่ยนะฮะฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้1ปีเต็มมีการวัดเชื้อก่อนฉีดหลังฉีดนะคุณผู้ชมนะโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเชื้อโรคของอาร์เมอร์เอกันเลยทีเดียวนะนั่นก็คือเคนเซ่นนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม อืม ค่ะ พิเศษจริงๆค่ะ เขามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฉลองยอดขายครบ 2,000 ขวดภายใน 1 เดือนค่ะ ถ้าวันนี้คุณซื้อ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml 3 ขวด แถมฟรีทันทีอีก 1 ขวดนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ 1,797 บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณซื้อขนาดใหญ่ 250 ml 3 ขวด แถมฟรีอีก 1 ขวด ลดเหลือเพียงแค่ 5,400 บาทเท่านั้น แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณซื้อครบ 10,000 บาท แถมฟรีทันทีร่มเคนเซ่นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 029313755 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
คุณผู้ชมนะสินค้าขายดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบโทรรีบซื้อนะฮะเพราะเขาขายดีจริงๆไม่โกหกนะฮะมากันต่อเลยงานเข้าเบลล่าขออภัยนะแฮชแท็กนะฮะหมอก้องนะพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะฮะโซเชียลขุดวีรกรรมคอมเมนต์นะฮะเขาบอกว่ากับเพื่อนดารากันเพียบเลยทีเดียวฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยหมอก้องเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะคะคุณเบลล่าก่อน เพราะว่าคุณเบลล่าเนี่ยเขามีการโพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับน้องทุยหรือว่าน้องควายนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคุณก้องก็เข้าไปคอมเมนต์เชิงที่ว่าเอ๊ะรูปนี้เนี่ยมีควายกี่ตัวกัน ก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยพอเข้าไปอ่านปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเค เพราะว่าถึงจะเป็นความที่สนิทกันเป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่สนิทกันแค่ไหนก็ไม่รู้แต่มารยาทเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญนะ พอมีกระแสนี้ขึ้นมา เลยทำให้แฮชแท็กหมอก้องพุ่งติดเทรนด์ใน Twitter แบบข้ามวันข้ามคืนเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมีการเข้าไปขุดคอมเมนต์เก่าๆนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยเคยเข้าไปแซวเพื่อนดาราอีกหลายคนมีทั้งคุณหมากปริน คุณเต๋อฉันทวิชช์คุณใหม่ดาวิกา คือแบบเยอะแยะมากๆเลย ก็คือออกมาแนวแซวในเชิงแรงๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
นะแล้วก็งานเข้าเบลล่าแล้วก็รัศมีแขด้วยนะฮะหลังโพสต์คอมเมนต์หมอก้องฮะ
พอหมอก้องนะคะเข้าไปคอมเมนต์นะคะในรูปที่คุณเบลล่าเนี่ยถ่ายกับน้องทุยหรือว่าน้องควายนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่างานจะเข้าคุณเบลล่าแล้วก็คุณรัศมีแขด้วย เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปโพสต์ใน IG ของหมอก้อง ในเชิงแสดงความเป็นห่วงเป็นใยที่เพื่อนเนี่ยโดนกระแสรุนแรง อย่างคุณรัศมีแขเนี่ยก็คอมเมนต์บอกว่ารักจัง ส่วนคุณเบลล่าเนี่ยก็คอมเมนต์ว่าเป็นสัญลักษณ์รูปเชิงแบบว่ารักนะอะไรทำนองนั้นทำให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด้วยความไม่พอใจค่ะ
นะคุณผู้ชมนะก็เป็นแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับหมอก้องนะฮะแกก็จะแซวคนไปทั่วนะแต่จริงๆก็เป็นเพื่อนฝูงกันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าคนไม่คิดมากก็จะเฉยๆปล่อยวางไปแต่ถ้าเกิดคนที่คิดมากเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสม
แต่บางคนเขาก็แซวกันแรงแบบนี้ก็ไม่เห็นโดนนะแม่
เยอะแยะเยอะแยะเหมือนแม่แซวมาคาร่าไง
หรอ ใช่แต่ทำไมหมอก้องโดนคนเดียวหนักงี้เลยล่ะ คำเดียวรู้เรื่องค่ะแม่
สองคำ
อ่ะสองคำเนอะเออ
นี่แหละคนถึง
คำเดียวแต่สอง
สองคำจำให้มั่น
สองคำจำให้มั่นเนอะ
นะคะ นี่แหละค่ะที่หมอก้องจะต้องรับวิบากกรรมต่อไป
หวานหวานเลยนะแม่นะ
สองคำจำให้มั่นนะคะ
ค่ะ
สองคำนั้นก็ใครอยากจะรู้ก็ไปถามมาสคาร่าเอาเองแล้วกันนะฮะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะฮะวันก่อนพี่เพิ่งไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์มานะเตือนน้องแนทนะฮะ
ค่ะเป็นไงแม่ ค่ะ
น้องแนทเกษรินนะฮะควรเลิกพฤติกรรมนะฮะแบบนี้หลังล่าสุดนะถึงขั้นต้องแอดมิดโรงพยาบาลค่ะ
คุณแนทเกษรินก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวเซ็กซี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเธอนะคะก็ต้องนอน admit ที่โรงพยาบาลเพราะว่าท้องเสียหนักมากๆ แล้วคุณแนทเนี่ยเขาก็มีการโพสต์รูปตัวเองในชุดที่แบบเป็นคนป่วยแคปชั่นบอกว่า เลิกซ่าชั่วคราวโควิดที่ยังว่าร้ายแรงคนกลัวกันทั่วโลกยังล้มคนอย่างเราไม่ได้ นี่เราต้องมาแพ้ให้กับอาหารเป็นพิษหรอ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยถ่าย6รอบ เช้านี้หมอก็เลยจับ admit จริงๆอยากมาตั้งแต่ตี 2แต่ว่าเคอร์ฟิวขี้เกียจมีปัญหาจะเรียกรถพยาบาลมารับก็กลัวจะดูเวอร์ไปเลยอดทนรอให้ถึงเช้าจนจะเป็นลมเพราะหายใจไม่เต็มปอดเลยทีนี้เนี่ยพอคุณแนทโพสต์ข้อความไปปุ๊บ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยค่ะบอกว่าแม่บอกแล้วว่าอย่าแก้ผ้าบ่อยเห็นไหมลมเข้าท้องท้องจะเสียง่ายไม่เชื่อแม่เป็นไงหืมทำให้คุณแนทก็มาตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าตะหลิวในมืออาจารย์แม่สั่นไหมคะคราวหลังหนูจะเพลาๆลงให้แม่สบายใจนะคะ
เลิศค่ะนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาจะเข้ามาแซวของพี่เต๋าเขาอาจารย์เข้ามาแซวประจำ อาหารเป็นพิษเคยเป็นไหม
อ๋อ เคยค่ะแม่
ทรมานเนาะ
ใช่ใช่
มันจะอาเจียนนะคุณเอาอ้วกด้วยนะแล้วปวดท้องนะฮะแล้วก็นอนไม่หลับแล้วมันทรมานแล้วก็ไหนจะอ้วกด้วยไหนจะอาเจียนด้วยก็อ้วกกับอาเจียนก็อันเดียวกันนะฮะแต่ว่ามันจะมีถ่ายด้วย
มันบิดบิดด้วย อืม จริงค่ะ ถูก
บางคนมีถ่ายด้วยนะฮะถ่ายจนหมดท้องแล้วมันก็จะอ้วกอีกนะมันจะเอาให้เราตายกันเลยทีเดียวนะ
อืม มันหมดแรงเลยเนาะแม่เนาะ
มันหมดแรงเพราะว่าคราวนั้นพี่เต๋าจำได้ว่าไปธุระกับน้องนักข่าวท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปทานอาหารอันหนึ่งมาแล้วก็รู้เลยว่าทานแล้วอันนี้เป็นอาหารเป็นพิษจากอันนี้แน่นอน
คือแม่ท้องเสียเลยตอนนั้น
อาเจียนก่อนนอนเพื่อจะหลับแล้วบอกว่าเธอขับรถนะ
อืม
เธอขับรถไปแล้วเดี๋ยวฉันจะขอหลับ
ค่ะ
เขาก็ขับไปใครเคยไปทางเส้นเขาหินซ้อนบ้าง
ทำไมแม่มันเป็นยังไง
มันจะมืดทั้งทางเลยประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ย
โอ
มัน้จะมื ดเห็นแต่ไฟรถเราอย่างเดียว
คือไม่มีอะไรอยู่ข้างทางเลย
ไม่ มีแต่ป่าอ้อย
โอ้โห
แล้วก็ขับไปนักข่าวก็ขับไป
ค่ะ
เราก็ไม่ไหวแล้วอะ
อ่า
เราบอกจอดก่อนเราขออาเจียน
อ่าอ่าอ่า
มันก็อ้วกอาเจียนออกมา
ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งปวดท้องด้วยท้องจะเสียด้วยอาเจียนแต่อาเจียนจะหนักกว่า
อืม ค่ะ ใช่ใช่
จะหนักแล้วก็นอนไม่ได้นอนไม่หลับมันทรมาน
ใช่
บิดไปบิดมาแล้วเส้นนั้นน่ะต่ำๆอยู่ที่เกือบ1 ชั่วโมงอ่ะ
โห
เพราะเขาหินซ้อนมันยาวมาก
หุยแล้วแม่ทำไงน่ะมันทรมานมากเลยนะ
โธ่โอ้ย มันทรมาน ซ้ายขวาไม่มีไฟเลยนะมันเป็น
ค่ะ
ถนนดีก็จริงแต่มันมืดทั้งสายอ่ะ
แวะบ่อยแน่เลยใช่ไหม
ไม่มีปั๊มเลยตรงนั้นเส้นนั้นไม่มีปั๊มแล้ว
โอ้โห
มันเส้นที่จะไปโผล่ตรงไปทางปราจีนแล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปราจีนขออภัยไปทางฉะเชิงเทราอ่ะ
ค่ะ นึกว่าแม่ไปแวะแถวป่าอ้อยอะไรอย่างนี้
ไม่
แวะไม่ได้
เธอแวะได้ยังไงอ่ะแล้วมีมอเตอร์ไซค์เด็กวัยรุ่นอ่ะ20 กว่าคันขับสวนมา
เออเออเอออันนี้น่ากลัว
แล้วฉันติดไอ้นี่อยู่อาหารเป็นพิษอ่ะถ้าเกิดอาหารฉันไม่เป็นพิษแล้วมึงเอ้ย
ค่ะ <laughs> ใครจะอันตรายมากกว่ากันเนี่ยแม่
กูนี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่เขานะ
มาคาร่าถ้าเกิดว่าหนูแวะอยู่ข้างทางมันมืดๆแล้วมีเด็กผู้ชายประมาณ20 กว่าคนขับมอเตอร์ไซค์สวนมาหาหนูหนูจะทำยังไง รอรับว่ะ
รอลาบ
โอ้โห
สรุปไม่มีชีวิตรอดจากเส้นนั้น
มาเธอคิดว่าเด็กเด็ก20 คนจะทำอะไรมันคนเดียวได้
เอาทำอะไรไม่ได้เหรอแม่
ยีมัดคาร่าโขกหมดทุกคน
<laughs>
อะไรนะ
เออไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
ฉันเชื่อว่าเธอไม่กลัวอะไรอยู่แล้วฉันเชื่อ เธอไม่ต้องไปประกาศศักดาหรอกฉันรู้ แล้วถ้าเกิดฉันไปกับเธอนี่รับรองนะโลกแตก
<laughs> ไม่มีใครทำอะไรได้เลยทีนี้
ไม่มีใครทำอะไรได้ทุกคนจะต้องหลบให้พวกเราสองคน
ค่ะแม่
โอ้แต่ทรมานจริงๆแต่ว่าพอตัดเข้าเส้นมอเตอร์เวย์แล้วอะอาการมันเบาลงเพราะว่ามันทั้งอ้วกทั้งอะไรมาหมดแล้วไง
อ๋อมันเอาออกมาหมด
ใช่นะแต่ทรมานจริงนะอาหารเป็นพิษที่พี่บอกว่าทรมานเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่หมอก็จะให้น้ำเกลือด้วยนะเพราะว่ามันออกไปหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะมันไม่มีแรง
นะฮะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อด้วยนะฮะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงนี้พักบ่อยเพราะรายการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคุณผู้ชมจะมีข่าวทุกช่วงเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวถ้าวันไหนก็เดี๋ยวจะใส่ข่าวให้มันเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเบรกหนึ่ง3-4
ค่ะ ค่ะ
ข่าว 3-4 ข่าวไปเลย
แล้วก็รับชมได้หลากหลายช่องทางด้วย
แต่คนที่หาข่าวคือฉันนะคะ
อ่ะเอาแม่เหรออ่ะแล้วโปรดิวเซอร์ล่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรกูหาข่าว
<laughs>
กูหาตั้งแต่ตี 3อะค่ะ
ค่ะ
นะฮะต้องขอขอบคุณอาร์เมเอคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ถ้าวันนี้นะคะคุณซื้อ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml ราคาอยู่ที่นะคะ แต่ถ้าคุณรับไปเลย 3 ขวดวันนี้แถมฟรี 1 ขวด ลดเหลือเพียงแค่ 1,797 บาทเท่านั้น หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ 250 ml 3 ขวดแถมฟรีอีก 1 ขวดค่ะ ลดพิเศษเหลือเพียง 5,400 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อครบ 10,000 บาทแถมฟรีทันทีร่มเคนเซ่นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 029313755 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะวิบากกรรมแต้วณฐพรยังไม่จบไม่สิ้นนะคุณผู้ชมนะโดนกระหน่ำด่าจากไอจีเยอะแยะมากมายเลยนะจะด่าแรงขนาดไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ